สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเย็นครับ อยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กครับผม วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยม พังพูนทรัพย์นะครับ เดี๋ยวไป เยี่ยมกันเลยครับ ครับคุณน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากทางไหนเนาะครับนี่
มาจากที่นาครับผม
มาจากที่นาล่ามข้างนอก
ครับ ลามข้างนอกครับ
โอเค
ถอยนู่นถอยมานี่ มา
มีที่ขัดสีผิวอย่างดีเลยครับนี่
เดี๋ยวครับดูไว้พรุ่งนี้ไปวัดป่าครับ
<laughs>
เล่นโคลนมา2 วันแล้วครับ ยังไม่ได้ขัดตัวอะไรครับ ไปขัดผิวหน่อย น้ำไม่ค่อยไหลครับ ไหลค่อยๆอยู่
โอ้ไม่ว่าแต่ที่ไหนเนาะครับช่วงนี้ลำบากอย่างเดียวแต่น้ำครับผม ครับน้องอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
12 ปีครับผม
12 ปีครับ
ครับ
ดูวันทวนสมบูรณ์มากครับนี่ เจ๊
อ้วนเกินเลยครับ ยอมรับครับว่าอ้วนจริงๆ ครับ แม่ควานก็มาแล้วครับสามารถแม่ควานก็ได้ครับผม
<laughs>
สามารถแม่ควานก็ได้ครับ 2 วันแล้วครับอาบน้ำหน่อยวันนี้
นี่แม่บ้านกันมาแล้วนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงมาตรวจงานมาครับนี่หรือยังไง
อ๋อ <laughs> ว่าจะมาเยี่ยมน้องนี่แหละค่ะ ไปไหนคะเนี่ย
ก็มาเยี่ยมน้องเลยครับนี่
อ้าว
พอดี เอาช้างเข้ามาเล่นอยู่ที่นี่ก็เลยได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมน้องครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเชือกครับที่อยู่กับเคยอยู่สวนเดียวกันปางเดียวกันกับพังกุ๊กกิ๊กเองครับผม <coughs> น้องก็มาจากลามในทุ่งนาครับนี่อาบน้ำตอนเย็นครับก่อนจะเข้าหลัก
แม่ว่าจะพาไปดูน้องไพวันอยู่นี่
ไปวันไหนครับนี่
ไพวันตัวเล็ก
ไม่ไปตอนไหน
ตอนนี้แหละว่าจะไปถ่าย
ตอนนี้
แต่ไม่อยากเข้าใกล้สงสารเขา ก็เลยมาดูน้องพูนทรัพย์ก่อน เป็นไงมั่งคะกลับมาจากบ้าน
โอ้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเหมือนกันเลย อย่างนั้นอย่างนั้นเหมือนกันเลยครับ
น้องพูนทรัพย์มาก่อนนะคะ เนี่ยน้อง กิ๊กเพิ่งมา
กิ๊กมาเพิ่งได้เหยียบเดือนแล้วนี่
ตัวนี้สมาชิกเยอะนะครับตัวนี้ สมาชิกตรงงานเยอะนะครับ โอ้ย
ไม่ว่าไปที่ไหนก็เจอแต่พี่น้องชาวช้างครับไม่เคยทิ้งกันครับผม น้ำใจงามครับ
เอา ถอยมาดูดีก่อนเร็ว นี่ตูยากอยู่ได้นี่มา เร็ว มาเร็วเร็ว ปล่อยนาทั้งวันนะครับเนี่ยกลับมาท้อง แอนปุ๊บเลย กินน้ำเมื่อกี้เนี่ย มาดูเร็วดูเร็วดูดิ ดูดิเร็ว ดูดิ ดูดิ
น้องก็มีช่องเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว จะให้คุณน้าศักดิ์แกฝากช่องแกนะครับ ชื่อช่องอะไรนะครับคุณน้า
ชื่อช่องน้องคุณซับลักกี้ครับผม
คุณซับลักกี้ครับ
ครับ
ฝาก FC ด้วยนะครับผม ฝากช่องเล็กๆเหมือนกันกับพังกุ๊กกิ๊กนี่แหละเพิ่งแต่แกถ่ายได้ก่อนผมแล้ว
ครับ
พอดีผมเพิ่งหัดทำครับ ผิดพลาดประการใดก็เดี๋ยวขออภัยด้วยครับเผื่อมี FC ติชมเข้ามานะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมน้องนะครับ
ผมก็เป็นช่องเล็กๆเหมือนกันครับผม ครับ
ดูมีความสุขครับได้ถูผิว
ดูขี้ไข่ออกเป็นแถวเลย ครับ เดินเลยทีดิ ดูต้นด้วยเอ้า นั่นละ มาเลย ไม่หายคันนี่ น้ำแล้วค่อยจับ เอาระบบ
ครับก็ ฝาก FC ด้วยนะครับ ฝากช่องเล็กๆด้วยช่องพังกุ๊กกิ๊กครับ หรือภาษาอังกฤษนั่นเอง Elephant กุ๊กกิ๊กครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม